พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมกิจการบทที่ 11 ข้อที่ 23 ถึง 24 บันทึกว่า เมื่อบารานาบัสมาถึงแล้ว และได้เห็นพระคุณของพระเจ้าก็ปิติยินดี จึงได้เตือนคนเหล่านั้น ให้ตั้งใจมั่นคงติดสนิทอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า บารานาบัสเป็นคนดี ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และความเชื่อจำนวนคนเป็นอันมากก็เพิ่มเข้ากับคนขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้อคิดจากพระวจนะ คนแบบไหนที่คริสตจักรต้องการ 1. คนที่มองเห็นพระคุณของพระเจ้าในทุกกรณี 2. คนที่กล้าเตือนสติและกล้ารับคำเตือนสติ 3. คนที่มั่นคงในความเชื่อและมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้า 4. คนที่เป็นคนดี 5. คนที่ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 6. คนที่มีความเชื่อ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ